สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสอนวิธีการเปิดใช้งานครั้งแรกนะครับ ของเครื่องปริ้น Canon รุ่น E4570 นะครับอันนี้ ก็คือติดแท้งจากทางร้านเป็นแบบนี้นะครับ ทางร้านจะแพ็คป้องกันไม่ให้ หมึกหก แล้วก็ป้องกัน เครื่องเสียหายนะครับ ก็คือจะมีประมาณนี้นะครับ นี้เราได้รับสินค้าเราก็ต้องเปิดใช้งานตามคู่มือก่อน ครับแท้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือว่าน้ำหมึกแท้งเล็กจะมีสูงใช่ไหมฮะ แบบนี้เราต้องตะแคงก่อนนะครับ คือแท้งเล็กตัวนี้ให้มีน้ำหมึกน้อยที่สุดนะครับ ประมาณนี้ นะให้น้อยที่สุด คราวนี้เราต้องตะแคงให้น้ำหมึกจากแท้งเล็กเนี่ย ไหลมาเข้าแท้งใหญ่ก่อนนะครับโดยการตั้งเครื่องเลย ตั้งแบบนี้ นี่ครับ แล้วก็โยกไปนิดนึง นี่ครับ สังเกตมันจะไหล นะฮะตั้ง ตรงนี้ นี่ครับ ยังไม่หมดแล้วก็ตั้งใหม่ ให้น้อยที่สุด นะครับประมาณนี้ น้อยกว่านี้ก็ยิ่งดีนะครับ แต่ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับทีนี้ สังเกตดูพอเราตะแคงแล้วน้ำหมึกมันจะเทมาที่แท้งใหญ่ เกือบเต็มอย่างนี้คือถูกต้อง นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ นะครับ ดึงเทปนี้ออก อันนี้คือติดไปกัน จุกของแท้งหลุดนะครับ แล้วก็ดึงออก โอเค แล้วก็เปิดจุกเล็กนะครับเปิดจุกเล็กนี้ออก ตอนใช้งานนะครับ ต้องเปิดจุกนะครับ แต่ถ้าเคลื่อนย้ายเราต้องปิดก่อน เปิดออกแล้วก็ใส่ตัวกรองนี้ กรองอากาศนี้นะครับ4ตัว อันนี้เราจะแถมให้4อันนะครับ ใส่กันฝุ่นกันมดนะครับตัวนี้ ให้อากาศผ่านได้แต่ไม่ให้ฝุ่นเข้ามดเข้านะครับ4อัน นะครับใส่เข้าไป เอาด้านที่เป็น ใหญ่ๆลง ถ้าด้านนี้ลงก็ได้แต่มันจะหลุดนะครับ ถ้าด้านใหญ่มันจะพอดี นะฮะ เสียบลงไปเลยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ให้อากาศเข้าได้แต่ไม่ให้ฝุ่นลงไป เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ คลิปหนีบกระดาษที่เราหนีบสายไม่ให้สายมันไหลนะฮะเราต้องเอาออก เสร็จแล้วพอเราเอาออกนะครับเห็นไหมฮะสายมันจะพับ ตอนนี้เราต้องดัดสายนะครับ อย่าให้สายพับให้โค้งนะครับให้โค้งแบบนี้โค้งแบบนี้ อันนี้ตอนแรกก็อาจจะดัดยากหน่อยนะครับใช้เทปใส พันนิดนึงอย่างนี้ครับ คืออย่าให้สายพับให้มันโค้งได้ น้ำหมึกจะเดินได้สะดวกเห็นไหมฮะ น้ำหมึกจะเดินได้สะดวกแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ได้ หมึกไม่เดินนะครับต้องอย่างนี้ โอเคตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ด้านข้างขวามือนะครับมันจะมีสาย ตรงนี้อยู่ให้เราตัด ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับตัดข้างเดียว ตัดข้างเดียว นี่ครับตัดข้างเดียว เนี่ย ตัดตรงนี้แล้วก็ดึงออก เนี่ยดึงให้หมดนะครับ ดึงออกให้หมดนะครับไม่ต้องให้มันค้างอยู่นะครับ แล้ว ตัวนี้ เราก็มาเปิดข้างใน เปิดข้างใน ตรงนี้ครับ นี่นะฮะ เราจะเอาตลับนี้ออกมานะครับ แต่เราต้องเสียบปลั๊กก่อน เนี่ยเสียบปลั๊กกัน ปลั๊กไฟจะเสียบตรงนี้ ด้านข้าง เปิดเครื่องครับ รอสักครู่ครับ พอไฟนิ่งเสร็จนะครับไฟตรงนี้นิ่ง ไฟนิ่งเสร็จเราก็เปิดฝา ตลับหมึกจะเลื่อนมาอยู่ตรงกลางนะครับลง เห็นไหมฮะตลับหมึกเลื่อนมาอยู่ตรงกลางคราวนี้เราจะเอาตลับนี้ออกนะครับถ้าสายตัวนี้มันรั้งเราก็ปลดตัวนี้ก่อนก็ได้ ตัวนี้ครับแต่เราค่อยใส่ทีหลัง ปลดตัวนี้ออกมันจะได้เปิดฝาตรงนี้ได้สะดวก ทีนี้เวลาเอาตัวออกนะครับเราก็กดสีฟ้านี่ลงสองอันนะครับกดลง นะฮะเสร็จแล้วถอยตลับออกมา ดึงออกมาเลยนะฮะนี่ฮะ ดึงออกมาเสร็จแล้วข้างใต้นะครับตลับหมึกมันจะมีสติกเกอร์สีส้มอยู่ ต้องดึงออกดึงออกไปเลยดึงออกมา ตัวนี้ก็ดึงออกเหมือนกัน นะฮะ ดึงออกทั้งคู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เรายังไม่ได้ดึงตอนแรกนะครับ พอเราดึงออกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะประมาณนี้นะครับอย่าบิดสายนะครับเนี่ย ใส่ดูสายด้วยครับให้มันโค้งแบบนี้นะฮะ โค้งแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ล็อกเดิมนะครับ แล้วก็ดันตัวล็อกสีฟ้าขึ้น ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะ แบบนี้ ปิดฝาครับคราวนี้ โอเค รอสักครู่ครับ ตัวนี้เราก็ล็อกเหมือนเดิม ตรงนี้กดเข้าไป เสร็จแล้วรอสักครู่ครับให้ไฟตัว power นิ่งนะฮะ นิ่งเสร็จเราก็มาลองเทสดู นี่ครับใส่กระดาษนะครับตัวนี้มันปิดอยู่นะครับเราดันให้ตัวนี้พอดีกับขนาดกระดาษแล้วก็ใส่กระดาษเข้าไปครับ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับอย่าให้ลึกสุดก็ประมาณนี้ ดูขอบนี่ฮะประมาณนี้ ถ้าลึกเกินไปมันจะดันกระดาษเข้าไปเยอะนะครับแล้วก็เลื่อนตรงนี้ครับให้พอดีกับกระดาษ เลื่อนให้พอดีนะฮะ อย่าให้ตึงมากอย่าให้หย่อนมากนะ พอถึงเซ็นเซอร์มันจะดังปึ๊ดเลย จะมีไฟ นะเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วก็ฝาตรงนี้ต้องปิดลงนะครับ ปิดลงแล้วก็ตัวนี้ก็ ดึงออกได้นะครับตัวรับกระดาษนะ เสร็จแล้วไปดูที่ปรินเตอร์ครับเราเปิด มันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ English นะครับแล้วกดโอเคครับ อันนี้กด yes ครับ กดลูกศรไปหา yes นะครับกดโอเคครับ อันนี้กด Thailand นะครับ กดลูกศรขึ้นหา Thailand แล้วกดโอเค อันนี้ install cartridge นะครับ Code cover เนี่ยนะ โอเค Adjust first รอสักครู่ครับ มาหน้านี้ครับเราก็กดโอเคเลยครับ กดโอเคครับ กดโอเคครับก็จะขึ้นตรงนี้ครับ นะฮะ copy 100% AC อันนี้คือพร้อมใช้งานเลย นะครับถ้าอย่างนี้คือพร้อมใช้งานนะครับเรามา test ดู test ก็เข้าไปที่ maintenance ก็คือปุ่มนี้ แล้วก็กด ลูกศรขึ้นนะครับหาคำว่า maintenance นี่ครับ กดโอเคครับ ขึ้น nozzle check นะครับแล้วกดโอเค รอสักครู่ครับจะมีการ test หัวพิมพ์ออกมา1แผ่น โอเค อันนี้ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เรา test ออกมามันก็จะออกทุกแถบพร้อมใช้งานเลย นะครับ ก็คือ เราต้อง ทำตามคลิปก็คือว่าการเปิดเครื่องแล้วก็การเข้ามา ฟังก์ชันแรกนะครับ ตามคลิป นะครับ ลองทำดูครับ